กลายเป็นประเด็นที่ให้ฝ่ายเกี่ยวข้องต้องออกมาอธิบายความหลังจู่ๆเมื่อวานไพบูลย์ นิติตะวันจากพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมออกมาทิ้งทุ่นประกาศกร้าวพลังประชารัฐไม่จับมือกับเพื่อไทยก้าวไกลลั่นรับไม่ได้กับหลายนโยบายยืนยันไม่เคยมีดีลลับอ้างคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคแล้วพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองโดยยืนยันไม่เกี่ยวกับที่เพื่อไทยประกาศไม่ร่วมทั้งลุงป้อมในฐานะหัวหน้าพลังประชารัฐและลุงตู่ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติแต่เป็นเพราะเมื่อเห็นนโยบายทั้งสองพรรคแล้วเรารับไม่ได้โดยเฉพาะก้าวไกลมีปัญหามากที่สุดเพื่อไทยเป็นลำดับที่สองทั้งสองพรรคอยู่ในเกณฑ์ที่พลังประชารัฐไม่สบายใจกับนโยบายจึงคิดว่าไม่น่ารวมที่การทิ้งทุ่นดังว่าทำให้วันนี้สันติพร้อมพัฒน์จากพลังประชารัฐออกมาแจ้งว่ายังไม่เคยได้ยินและไม่มีมติพรรคพลังประชารัฐในเรื่องนี้ส่วนที่ไพบูลย์บอกว่าได้คุยกับผู้ใหญ่แล้วนั้นผู้ใหญ่ในพรรคมีตั้งหลายคนพร้อมปฏิเสธที่จะพูดถึงการจับมือหรือจับขั้วทางการเมืองกับพรรคการเมืองอื่นเพราะขณะนี้ผลการเลือกตั้งยังไม่ออกแต่หากในการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนเลือกพลังประชารัฐได้ครึ่งหนึ่งพรรคก็ไม่จำเป็นต้องจับมือกับใครดังนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้และตนก็จะสอบถามกับนายไพบูลย์อีกครั้งว่าที่พูดไปนั้นมีเหตุผลอะไรส่วนที่ไพบูลย์ยืนยันว่าเรื่องนี้ได้คุยกับลุงป้อมแล้วนายสันติย้อนถามกลับมาว่าจริงหรือสื่อพูดไปเองหรือไม่ตนยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้พร้อมกับย้ำว่าถ้าพลังประชารัฐจะจับมือกับใครขึ้นอยู่ที่เสียงของพี่น้องประชาชนเป็นหลักดังนั้นอนาคตจะจับมือกับใครก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่เวลานี้ต้องรอประชาชนก่อนในขณะที่ลุงป้อมเองก็ปัดตอบได้แต่ยิ้มให้สื่อก่อนจะขึ้นรถไปที่ก็เช่นเดียวกับฝั่งเพื่อไทยก็ไม่มีใครให้น้ำหนักออกมาพูดในเรื่องนี้แม้กระทั่งเศรษฐาในขณะที่เมื่อนักข่าวไปถามลุงตู่ที่แม้จะยืนยันพรุ่งนี้ยังไงก็จะรอรดน้ำให้พี่ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ว่าจะมาให้รดหรือไม่แต่ก็ยอมรับยังไม่เคยคุยกับลุงป้อมเรื่องการร่วมรัฐบาลกันระหว่างพรรคพี่พรรคน้องเพราะเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนท่านเป็นหัวหน้าพรรคตนไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้วและถือเป็นเรื่องอนาคตทั้งหมดมันยังไม่เกิดและเมินประเด็นที่พลังประชารัฐอาจเปลี่ยนจุดยืนไม่จับมือกับเพื่อไทยตามที่ไพบูลย์ออกมาระบุล่าสุดเรียกว่าประเด็นดังกล่าวเหมือนเป็นการชัดมาจากไพบูลย์ว่าจะไม่มีการร่วมกับสองพรรคเพื่อไทยก้าวไกลตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้มีข่าวดิวข้ามขั้วและปรากฏการณ์ทั้งท่าทีของแกนนำไล่ตั้งแต่อุ๊งอิ๊งเศรษฐา ลงมาที่ไม่เคยแสดงท่าทีความชัดเจนว่าจะร่วมหรือไม่จนถูกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยตั้งแต่ก้าวไกลรวมไปถึงพรรคคุณหญิงหน่อยกระซุนถามทุกเวทีดีเบตไม่นับรวมการวางตัวผู้สมัครสสในเพื่อไทยที่ปรากฏคนใกล้ชิดบิ๊กกี่มืองานของลุงป้อมและอีกหลายๆคนก็เหมือนล้อไปกับภาพดังกล่าวจนถูกบางฝ่ายวิเคราะห์เป็นการสับขาหลอกหรือไม่เพราะที่ผ่านมาทีมของลุงป้อมคือโซ่ข้อกลางก้าวข้ามความขัดแย้งที่โชว์ความแตกต่างจากพรรคน้องของลุงตู่ที่ชัดเจนในจุดยืนฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีทางข้ามขั้วมาตลอดในขณะที่บางฝ่ายวิเคราะห์ก็เอะใจกับจังหวะร้อนเกมการเมืองทั้งใต้ดินและบนดินที่เริ่มปรากฏช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์สัปดาห์นี้ไม่แต่เฉพาะอาการของฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายรัฐบาลทั้งพรรคพี่และพรรคน้องที่เริ่มขยับท่าทีแข็งกร้าวในประเด็นที่จะไหลไปสู่กลิ่นอายหมดความมั่นคงเลือกสงบจบที่ลุงไม่นับรวมบรรดานักร้องที่ต่างออกมาเร่งจี้คดียุบพรรคกับกกต.รวมถึงองค์กรอิสระทั้งประเด็นเก่าและประเด็นใหม่ที่โยงกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทยที่กระเพื่อมทุกฝ่ายที่ทั้งหมดถูกต่อโยงกับภาพผลโพลที่ก้าวไกลเริ่มมีการขยับมีคะแนนตามหลังพรรคเพื่อไทย